ภารกิจลับจากอนาคต กู้โลกด้วยสเต็ม วันหนึ่งหลังเลิกเรียนมิวกำลังทำการทดลอง สร้างหุ่นยนต์จากของเล่นเก่าๆอยู่ในห้องวิทย์ จู่ๆก็มีแสงวาบขึ้น เอ ไอ โซลาร์เซลล์ปรากฏตัว แล้วพูดว่า ขออภัยที่รบกวนค่ะ ฉันถูกส่งมาจากอนาคตกำลังเผชิญกับวิกฤตและมลภาวะ และพลังงานที่ขาดแคลน ฉันต้องขอความช่วยเหลือจากคุณและเพื่อนของคุณ เอ ไอ Solar จากอนาคตมาขอความช่วยเหลือมิวและบอส ใช้ความรู้ทางฟิสิกส์และพลังงานสะอาด สร้างต้นแบบพลังงานผลิตจากแสงอาทิตย์จากขยะรีไซเคิล โดยประยุกต์เซลล์แสงอาทิตย์ร่วมกับระบบ แอล โอ ที มิวและบอสต้องสร้างสะพานพลังงานส่งไฟฟ้าไปอีกฝั่งของเมืองที่น้ำท่วม โดยใช้หลักการวิศวกรรมและคณิตศาสตร์ คำนวณแรงต้านและเลือกวัสดุที่เบาและแข็งแรงมากขึ้น เอ ไอ Solar โดนไวรัสทำงานผิดปกติ มิวและบอสต้องใช้คณิตศาสตร์และการเขียนโปรแกรม แก้สมการเชิงเส้นซับซ้อนเพื่อซ่อมแซมระบบต่อไป มิวและบอสใช้ความรู้จากสเต็มสร้างเครื่องพลังงานสะอาด ช่วยโลกอนาคตได้สำเร็จ โซล่าขอบคุณก่อนหายตัวไป เหลือเพียงคำว่า ถ้าใช้ความรู้ถูกทาง เราก็เปลี่ยนโลกได้จริงๆนะ